สวัสดีพี่เฉลิมชัยนะครับ สวัสดีครับพี่นะฮะ วันนี้ตอนนี้นะครับผมมาพรีวิวให้ดูก่อนนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะพี่นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ วงล้อละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ลุ้นรับ ปลาในชุด Black Star นะครับ ทั้งหมด สิบสอง ชุดนะครับ เป็น Black Star สิบเอ็ด ชุดนะครับ อีกหนึ่งชุดเนี่ยนะครับ เป็นมุกทอง อ่านะครับ ปลาสวยแน่นอนวันนี้นะครับ เบอร์ละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท สวัสดีน้องทีทายุด้วยนะครับผมนะฮะ สวัสดีนะครับทุกท่านนะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้แชร์กัน กันตอนไลฟ์สามทุ่มก็ได้นะ สามทุ่มครึ่งนะครับ เวลาเดิมนะนะครับ วันนี้เป็นวงล้ออีกหนึ่งรอบนะครับ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท รับแค่ แปด ท่านเหมือนเดิมนะ นะครับ แปด ท่านนะครับ แค่ แปด คนนะฮะ เหมือนรอบที่แล้วทุกอย่างกติกาเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ชุดไหนที่เป็นตัวผู้สองตัวนะครับ ลูกค้าจะได้ตัวเมียเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดไหนที่เป็นตัวผู้สองตัวเนี่ย ลูกค้าจะได้ตัวเมียเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ชุดไหนที่เป็นผู้เมียแล้วก็คือได้ตามคลิปวิดีโอเลยนะนะครับ แต่อย่างอย่าง เอ แปด เนี่ยนะครับ เป็นผู้สองตัวแบบนี้เนี่ย ลูกค้าก็จะได้ตัวเมียเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ ปลาสวย เอาในสายตาผมผมว่าปลาสวยกว่าวงล้อรอบที่ผ่านมานะครับ ผมว่าปลาสวยกว่ารอบที่แล้วแน่นอนนะครับ ไม่ได้มีการกักปลาทั้งสิ้นนะนะครับ รอบที่แล้วกับรอบเนี้ยผมไม่ได้คัดปลาไม่ได้เลือกว่าต้องเอาตัวสวยขายก่อนขายหลัง ตัวไหนพร้อมนะครับ ตัวไหนลงเหลี่ยมถ่ายรูปแล้วเนี่ย ลงไหนตัวไหนคู่ไหนเนี่ยลงเหลี่ยมถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ ปลาสมบูรณ์นะครับ ปลาพองปลาสู้กันนะฮะ ปลาเกี้ยวกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ทุกตัวจับขายหมด ไม่มีว่าให้กักตัวนี้สวยเอาไว้ประมูลไม่มีนะนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับ วันนี้น่าจะเป็นวงล้อนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็หยุดไลฟ์อีกแล้วนะนะครับ ปลาหมดแล้วนะนะครับ ไลฟ์วันนี้พรุ่งนี้น่าจะหยุดไลฟ์นะครับ อีกหนึ่งวันนะนะครับ วันนี้ใครอยากเล่น นะครับจองเบอร์ได้ทักเฟซนภัสเบต้านะครับจองเบอร์ได้เลยนะครับทักเฟซนภัสเบต้าจองเบอร์ได้เลยเบอร์ละสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับถูกมากไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แน่นอนนะถ้าใจไม่ถึงจริงนะนะครับไม่มีใครกล้าทำวงล้อสี่ร้อยแปดสิบบาทที่เป็น Black Star ทั้งไลฟ์แน่นอนนะครับแค่แปดคนนะฮะแค่แปดคนนะครับปกติเราจะขายสิบห้าชุดสิบคนใช่ไหมนะครับวันนี้นะครับสิบสองชุดแปดคนนะฮะไม่เอาเปรียบเพื่อนๆแน่นอนนะฮะ ไลฟ์เราทำงานด้วยใจกันเหมือนเดิมนะนะครับทำงานกันด้วยใจเหมือนเดิมช่วงนี้หาปลากันได้กว้างเลยนะผมนะฮะหาปลากันได้กว้างนะครับเล่นได้เล่นเลยนะครับวันนี้นะฮะวงล้อชุดสุดท้ายแล้วนะครับคิดว่าปลาเหลือไม่พอขายแล้วนะนะครับในวงล้อถัดไปเนี่ยปลาไม่พอขายแล้วนะฮะ วันนี้คัดตัวจี๊ดมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับกับวงล้อ Black Star สิบสองชุด นะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทการันตีว่าหมุนวงล้อนะครับสิบสองครั้งนะครับใครไม่ได้ปลาเลยเนี่ยนะฮะ ได้ Black Star หนึ่งคู่แน่นอนวันนี้นะฮะรอบที่แล้วนะฮะแจ็คพอตแตกนะครับ คุณพาราจำคุณพาราหรือเปล่าหรือหรือพี่หรือพี่หรือพี่อะไรนะ พี่มาสินจำไม่ได้นะน่าจะเป็นพี่มาสินหรือเปล่าได้ไปสามคู่นะสี่ร้อยแปดสิบบาทได้เกรดแบบนี้ไปสามคู่นะนะครับมีแน่นอนผมว่ามีแน่นอนวันนี้ก็ต้องมีคนได้สามชุดอีกนะครับ แต่สองชุดจะมีแน่นอนนะฮะคนที่จะได้สองชุดจะมีแน่นอนอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนหรือสองคนนะครับที่จะได้สองชุดนะครับเป็นอย่างน้อยเพราะว่าปลามีทั้งหมดอ่ะสิบสองชุดต้องมีสองคนเป็นอย่างน้อยที่จะได้สองชุดนะฮะแล้วอาจจะมีคนที่ได้สามชุดด้วย นะครับผมเฮ้ยอย่างน้อยต้อง สี่คนเด้ นะฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับต้องมีคนได้สองชุดแน่นอนนะครับ มีสองกับสามนี่แหละนะครับผมนะฮะ อ่านะครับวันนี้ผมมาพรีวิวแค่แป๊บเดียวนะนะครับผมมาพรีวิวปลาแค่แป๊บเดียวนะครับเพื่อให้ลูกค้าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยนะครับ ได้เห็นปลากันก่อนคร่าวๆนะฮะอันนี้ไม่ใช่คร่าวๆนะอันนี้คือชุดจริงเลยนะครับพูดผิดนะอันนี้คือของจริงเลยนะครับสิบสองชุด นะครับชอบแล้วลุยนะฮะปลาสวยมากนะฮะสิบสองชุด ได้ชุดไหนก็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 โอเคนะผมว่าโอเคทุกชุดนะครับ ก็จะมีเนี่ยอย่าง เอ แปด เนี่ย เอ แปด เนี่ยเป็นผู้สองตัวนะครับใครได้ เอ แปด ไปจะได้ตัวเมียฟรีหนึ่งตัวนะนะครับ A เอ สี่ เนี่ยนะครับผู้สองตัวใครได้ เอ สี่ ไปก็จะได้ตัวเมียฟรีหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อ่า เอ สอง นะครับใครได้คู่นี้ไปก็ตัวเมียฟรีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ เอ หนึ่ง ใครได้ เอ หนึ่ง ไปแถมตัวเมียฟรีหนึ่งตัวนะครับผมนะฮะ ลุยได้ลุยนะฮะจัดได้จัดแค่แปดคนนะ เล่นได้เท่านี้จริงๆนะปลามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าก็มีเข้ามาซื้อที่บ้านด้วยนะฮะมี inbox เข้ามาด้วยนะครับ เหลือเท่านี้นะเหลือเท่านี้จัดได้จัดเลยนะครับจัดได้จัดเลยนะนะครับไม่รู้รอบหน้าไปจะได้สวยแบบนี้หรือเปล่านะครับผม อ่านะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ผมคิดว่าเบอร์เต็มแน่นอนแหละนะ ผมคิดว่าเบอร์เต็มก่อนที่ผมจะไลฟ์สามทุ่มครึ่งแน่นอนนะ ชุดนี้ค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะเพราะว่าราคาเบอร์ถูกด้วยนะ แค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ปลา สิบสอง ชุดนะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ เดี๋ยวไปเจอกันเวลา